ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูการออกแบบพื้นที่นะคะ สวนแล้วก็บ้านไร่นะคะ ที่นี่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่ที่เริ่มอยากที่จะเข้ามาปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็สร้างบ้านสวนอย่างที่หลายๆคนก็อยากที่จะกลับมานะคะ ตรงนี้เป็นที่ติดถนน ในวันที่เราเข้ามาเราก็ถมนะคะ ถมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเริ่มปลูกต้นไม้ต้นกล้านะคะ แล้วก็ล้อมรั้ว อันนี้คือสิ่งที่คิดไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้นไม้ทุกต้นโตหมดแล้วนะคะ เดินถัดกันเข้ามาตรงนี้จะเป็นทางที่เราถมเพื่อทำถนนนะคะ ก็ยังไม่ได้รกมาก เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จริงๆพื้นที่ตรงนี้อยู่ในภาคอีสานนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเราวางแผนไว้ว่าอ่าจะออกแบบว่าตรงนี้คือเป็นส่วนของบริเวณลานจอดรถด้วยนะคะ แล้วก็ณตอนนี้จุดที่จะลังพาเข้ามาดูคือที่ที่เราวางแผนว่าจะทำเล้าไก่นะคะ ตอนนี้ตรงนี้สถานที่ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยถมยาวนะคะ เพื่อที่จะเอ่อปลูกต้นกล้าแล้วก็ล้อมรั้วนะคะ ที่จะเลี้ยงไก่ด้วยนะคะก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ รวมๆก็ประมาณสองไร่สามงานนะคะ ถัดไปนี้ก็จะเป็นการขุดสระนะคะ ก็จะเริ่มขุดสระ ตัวนี้เป็นรูปปลาวาฬนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าพยายามมองให้มันเป็นรูปปลาวาฬนะคะ เดิมทีนะคะ พื้นที่ที่เราถมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขุดนะคะ แล้วก็เอ่อน้ำก็ดีค่ะ ตรงนี้ถือว่าโชคดีมากที่พอขุดแล้วเนี่ยเราก็ได้น้ำนะคะ ได้น้ำเลย แล้วก็ลงต้นกล้าไว้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะ เริ่มลงต้นกล้วยไว้ก่อนเลยนะคะ ต้นกล้วย ต้นมะม่วงนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่เราถมเพื่อขุดสระ เอาดินมาถมเพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะ ตรงนี้ก็คือเริ่มก่อเสาเนี่ยค่ะ ลงพื้นที่ลงคานนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสร้างบ้านนะคะถัดไปทางด้านหลังนะคะ ก็คือพอถมปุ๊บก็จะเป็นแอ่ง พื้นที่ที่เป็น เป็นแอ่งตรงเนี้ยนะคะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็คือเป็น เดี๋ยวได้เดี๋ยวจะรอดูนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่เราทำเป็นจุดเผาถ่านด้วยนะคะ ในรูป แล้วก็ต้นอ่อนต้นกล้าที่ลงไว้ก็คือโตมาก ข้างๆนี้เราขุดเป็นคลองไส้ไก่เอาไว้เลยนะคะ ทีเดียว เพื่อว่าเราจะต้องการที่จะปลูกต้นไม้ แนวบริเวณของไส้ไก่ด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ขุดยาวมาเลยแล้วก็ลงหญ้าแฝกนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินร่วนนะคะ เพราะว่าดินนี่คือทรุดสไลด์เยอะมากนะคะ ก็เลยต้องลงหญ้าแฝกด้วยนะคะ ปัจจุบันก็คือเราทำเป็นรั้วของอัญชันนะคะ ซึ่งเพิ่งจะลงนะคะ แล้วก็รกมากพอสมควรนะคะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นสวนไผ่นะคะ ที่เราปลูกเอาไว้มีต้นไผ่สลับกับต้นกล้วยนะคะ เดิมทีนะคะ ก็คือตอนนี้ก็เป็นซุ้ม ก็มีทั้งมัมเบอรี่นะคะ แล้วต้นไผ่ก็คือโตสูงเด่นมากนะคะ ยังไงติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าจะเราจะสร้างแบบไหน